หัวหน้าตั้มบ่
เอาสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับเดี๋ยวเขามารับชมนะครับ นี่พาบังรถเกี่ยวเขานะครับคูโบต้า DC เจ็ดสิบ จีพัดนะครับ ขยายปากเป็น เก้าห้านะครับ สร้างแมปจัดให้นะครับวันนี้ เขาดอล่อแฟนนะครับ งานขยายปากก็ยังว่างอยู่นะครับ ทีมงานเก่งรถซิ่งวิ่งทำกินนะครับ อูสังเก่งนะครับ ยังพ่อเฮ็ดท่านได้อยู่นะครับสองสามคันนะครับ สนใจสอบถามกับทักทายเข้ามานะครับเฮ็ดค่าแรงนะครับ ศูนย์แปดสองสามเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะครับโทรมาได้เลยนะครับมาถามนะครับ งานขยายปากนะครับเจ็ดสิบเป็นเก้าห้านะครับ อู่ช่างเก่งรถซิ่งวิ่งทำกินนะครับ ถ่าย YouTube ถ่ายคลิปลง YouTube บ่มีสคริปต์ก็ ผิดพลาดยังไงต้องขออภัยนะครับ มื้อนี้ก็เขาว่าพายุเขานะครับ วันที่สิบเจ็ดสิงหานะครับ ฟ้ามืดมัวดินนะครับคุณ ฝนตกไปปล่อยนะครับแต่ว่าก็ยังเกี่ยวได้นะครับ วันที่เจ็ดสิงเอ้ยวันที่สิบเจ็ดสิงหาสองห้าหกเจ็ดนะครับ เขาเตี้ยๆนะครับเขาเป็นลูกนะครับ เขาเสียบ่ให้มักมักเขาหน้าหนานะครับ ปากเกี่ยวรถสร้างเจงนะครับเขาหน้าปีนี่มักคักเว้ย ไม่ยั้งเหรอนี่บาทไม่ยั้งเหรอนี่ โอ้ย มีหอดปลาลูกคอกบานนี่ ปลาโดดจังได้ น้ำก็บ่มีพ่อเม็ดนี่ เจเพียวเจเพียว เอาถุงมาถุงมา มันเป็นเถื่องบ่จักอยู่นี่ นี่นี่มันไหนเป็นทำอยู่นี่นี่มันเป็นเถื่องบ่จักนี่ ใส่ถุงเลยนั่นใส่ถุงเลย
ถ้าฝนบ่ตก ห้ามกันเดียว โอ้อาหารแรก
จังนี้ก็ห้ามเฮ้ยเพราะว่าเฟื่องเฟื่องยามนี่มันมันบ่ค่อยดีดอกคุณหมู่ เอาครับบางหันข้าจะเก็บปลาขอนอยู่บางหันนะ ฝนก็ตกแล้วนะครับ ท่ามกลางสายฝนนะครับเกี่ยวเขามื้อนี้ โอ้ยเรียนลงมาแบบ พายุเขานะครับ เลยขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ เออ ไอ้นี่กับพ่อเด้อ เอาที่เหลืองหมดละ มาอย่างแห้งเลยบ้าน คลิปนี้ก็พ่อไปให้ก่อนนะครับเนี่ยขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมครับ เกี่ยวเขาทำกลางสายฝน ปล่อยเขาท่ามกลางสายฝนนะครับ จังเป็นจังเขาคนกับบักร้ายเขา สายลุยคุยเสียเวลาครับทีเดียวต้องเกี่ยวให้มันแล้ว